ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับ ผู้ที่จะเตรียมพร้อมเข้าสอบ ท้องถิ่นในปี หกสี่ นี้นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับว่า ตำแหน่งไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการศึกษา หรือว่าจะเป็นตำแหน่งไหนนะครับ ที่ มีความสนใจนะครับ ที่จะย้ายไป สายการสอนนะครับ หรือว่าเป็นครูเทศบาลนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่า สามารถย้ายไปได้หรือเปล่านะครับ แล้วหลักเกณฑ์นะครับ ในการย้ายไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้ว ใครสามารถย้ายไปได้บ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดคุยกันนะครับ ผมเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับว่า เราสอบตำแหน่ง นั้นไปแล้วอ่ะถ้าเรามีวุฒิครูอยู่เนี่ยเกิดภายภาคหน้าเนี่ยเราสนใจที่จะย้ายไป เป็นครูเทศบาลนะครับ หรือว่าตำแหน่งสายการสอนเนี่ยเราจะ มีแนวทางยังไงบ้างนะครับอ่า ตอนนี้นะครับ ท้องถิ่นเราเนี่ยก็ได้เข้าสู่ระบบแท่งแล้วนะครับ แต่ว่า ระเบียบตัวเนี้ย การกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการบริหารงานบุคคล พนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ยังใช้ ตัวนี้อยู่นะครับผม อ่ายังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ยังใช้ปี ห้าสี่ อยู่ นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มันจะเป็นประกาศ ของกกลางทั้งกจจ กทจ แล้วก็กอบต นะครับ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับว่า จะย้ายไปเป็นพนักงานครูได้ยังไงนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปโหลดดูในเน็ตได้นะครับ เพราะว่ามันก็มีให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับผม อ่าตรงนี้ก็คือ อ่า ตัวหนังสือ ตัวนี้นะครับผมคือหลักๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ จะไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือจะเป็น เขาก็จะอารัมภบทไปนะครับ แต่ว่า หลักๆเลยจริงๆนะครับ จะให้มาดูตรงนี้ครับ นี่คือบัญชีเปรียบเทียบอันดับเงินเดือนนะครับผมอันอย่างที่เคยบอกไว้ครับว่า ในการเปรียบเทียบตัวนี้เขาจะใช้เป็นระบบ C อยู่นะครับผมเพราะว่าเข้าสู่ระบบแท่งเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศระเบียบตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เวลาใครจะย้ายไปเนี่ยก็คือจะอิงจากตัวปี ห้าสี่ นี้อยู่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือ ตำแหน่งก่อนโอนย้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น โอนย้ายมาแล้วเนี่ยจะได้ดำรงตำแหน่งอะไรนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับที่เป็นของเรานะฮะ เนี่ยฮะ นี่ สายงานที่เริ่มต้นจากระดับหนึ่งและระดับสอง ถ้าเป็นณปัจจุบันนะครับ เขาเรียกว่าสายงานทั่วไปนะครับ สายงานทั่วไปอ่า ระดับสาม สี่ได้รับเงินเดือนในระดับสาม สี่นี่ย้ายไปเป็น ครูผู้ช่วยครับ ระดับห้า หกได้รับเงินเดือนในระดับห้า หก ย้ายไปเป็น ครูคศหนึ่งครับถ้าเป็นระดับเจ็ดนะครับได้รับเงินเดือนในระดับเจ็ดย้ายไปเป็นครูคศสองครับอ่าตรงนี้นะครับ สามถึงสี่เนี่ยอยู่ในสายทั่วไปเป็นปฏิบัติงานนะครับห้ากับหก จะเป็นสายชำนาญงานแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่าครับสายงานที่เริ่มจากระดับสามนะครับ ในตำแหน่ง ระดับสามถึงระดับหกนะครับ รับเงินเดือนในระดับสามถึงระดับหกเนี่ยไปเป็นครูคศหนึ่งนะครับ ระดับเจ็ดนะครับรับเงินเดือนในระดับเจ็ดไปเป็นครูคศสองนะครับผมแต่ถ้าเทียบในปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ย ระดับสามถึงระดับห้านะครับผมเป็นระดับปฏิบัติการระดับปฏิบัติการเนี่ยจะย้ายไปเป็นครูคศหนึ่งนะครับ ส่วนระดับหกถึงระดับเจ็ดนะครับจะเป็นครูอ่าจะเป็นชำนาญการนะครับชำนาญการเนี่ยจะย้ายไปเป็นครูคศสอง นะครับตรงนี้นะครับ ก็สรุปตรงนี้นะครับก็คือถ้าเป็นปฏิบัติงานนะครับปฏิบัติงานเนี่ยจะย้ายไปเป็นครูผู้ช่วยนะครับถ้าเป็นชำนาญงานจะย้ายไปเป็นครูคศหนึ่งนะครับถ้าเป็นระดับอาวุโสนะครับจะย้ายไปเป็นครูคศสองนะครับ ถ้าเป็นสายวิชาการนะครับสายวิชาการระดับปฏิบัติการนะครับจะย้ายไปเป็นครูคศหนึ่งครับ ส่วน ระดับชำนาญการนะครับจะย้ายไปเป็นครูคศสองนะครับตรงนี้นะฮะ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับเงื่อนไข อ่าตรงนี้ก็จะเป็นตารางต่างๆนะครับที่จะมีการโอนย้ายอะไรกันนะครับแล้วก็จะมาเทียบระดับตำแหน่งกันนะครับ ตรงนี้ครับที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลยครับ อ่า ก็คือข้อหกตัวนี้ครับเงื่อนไขการโอนย้ายตามตารางเปรียบเทียบระหว่างข้าราชการหรือ พนักงานส่วนท้องถิ่นและข้าราชการประเภทอื่น กับตำแหน่งข้าราชการหรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาท้องถิ่น สายการสอนครับผม อ่ามาดูตรงนี้ครับ ข้อ หกจุดหนึ่ง นะครับ เทศบาล ที่จะรับโอนย้าย ต้องมีจำนวนตำแหน่งพนักงานครูเทศบาลสายการสอนไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานอัตรากำลังที่ คณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลกำหนดไว้โดยให้คำนึงถึงความจำเป็นและ ประโยชน์ที่ทางราชการได้รับเป็นสำคัญโอเคครับตรงนี้ถ้ามีกรอบมีอัตรากำลัง อยู่ก็ไม่มีปัญหานะครับมาดูข้อ หกจุดสอง ครับ เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติทั่วไปและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามประกาศ คณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาลเรื่อง มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับ คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเบื้องต้นสำหรับการเป็นพนักงานเทศบาลนะครับตรงนี้ก็ไปดูตรงนี้ครับว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามหรือเปล่านะครับ อ่าแล้วมาดูครับผม อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ข้อ หกจุดสาม นะครับ เป็นผู้ที่มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาทางการศึกษา หรือปริญญาอื่นที่ กองการเทศบาลกำหนด เป็นคุณสมบัติเฉพาะ นะครับสำหรับตำแหน่งพนักงานครูเทศบาล โดยมีวิชาเอกตรงตามความต้องการของสถานศึกษา อ่าหมายความว่าอะไร หมายความว่า โรงเรียนเทศบาลที่เราจะไปนะครับ สมมุตินะครับว่าขาดแคลนครู เอกคณิตศาสตร์นะครับ แล้วครูเอกคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ขอร้องให้กรมสอบด้วยนะครับ จะต้องเป็นตำแหน่งที่ขอรับโอนย้ายเท่านั้นนะครับ ถึงจะโอนย้ายไปได้ นะครับ อ่า คุณจะไปตำแหน่งนี้ได้เนี่ย คุณจะต้องจบ ปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ต้องมีวุฒิครูนะครับผม แล้วก็ต้องจบเอกคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ หมายความว่า คุณจะต้องเรียนสายครูมานั่นแหละครับอ่าแล้วก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพด้วยนะครับ ตรงนี้เสริมเข้าไปด้วยนะจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพด้วย มีวุฒิครูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับถึงจะเข้าคุณสมบัติข้อ หกจุดสาม นะครับ มาดูข้อ หกจุดสี่ ต่อครับ ข้อ หกจุดสี่ เป็นผู้มีประสบการณ์สอนหรืองานอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการจัดหรือการให้การศึกษามาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีนับถึงวันที่ยื่นขอ ตรงนี้ครับเป็นประเด็นสำคัญครับ เพราะว่า โดยทั่วไปเนี่ย ประสบการณ์สอนประสบการณ์สอนตัวนี้ถ้าเป็นถ้าคนที่เคยเป็นครูอัตราจ้างมา หรือว่าคนที่เคย ผ่านการสอนที่โรงเรียนมาเนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ เราสามารถไปขอได้ ไปขอให้ทางโรงเรียนเนี่ยออกใบรับรองตรงนี้มาให้เราได้ว่าเราเนะเคยผ่านการ อสอนณโรงเรียนนี้มาแล้ว แต่ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยต้องสองปีนะครับ ตั้งแต่นับวันที่เรายื่นขอเข้าไปนะครับ ว่าเราเคยขอเขาว่าเราเคย สอนอยู่โรงเรียนมาอาสอนอยู่โรงเรียนเนี้ยมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าสองปีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ สำคัญนะครับผมส่วนคนที่จบวุฒิครูมาแล้วไม่ได้มา สอน อ่าไม่ได้มีประสบการณ์สอนตรงนี้เลยเนี่ย แล้วจะไปขอให้โรงเรียนอื่นออกให้เนี่ยคือตรงนี้มันก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า อาจจะมีการตรวจสอบได้นะครับ ถ้าใครไม่เคยมีประสบการณ์สอนเลยเนี่ย ข้อ หกจุดสี่ เนี่ยมันจะไม่เข้าเกณฑ์นะครับผม เพราะว่า ข้อ หกจุดสี่ เนี่ยเขาก็จะเอามาพิจารณาด้วยว่าคุณน่ะ เคยมีประสบการณ์สอนมาหรือเปล่า คุณจะย้ายมาสอนที่โรงเรียนเทศบาลตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้คือจะมีปัญหากันเยอะนะครับ เพราะว่าบางคนจบมาเนาะ บางคนจบมาก็มาสอบแล้วก็ได้เป็น อ่านักนักวิชาการศึกษาเลยสมมตินะครับ อ่า แล้วแต่ว่าไม่เคยได้ทำงานเป็นครูมาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่เข้าเกณฑ์นะครับ นอกจากว่า จะ เขาเรียกว่าอะไรครับ จะออกคำสั่งให้ไป สอน อ่าถ้าเป็นเทศบาลนะครับ เป็นเทศบาลมีโรงเรียนในสังกัดเนี่ยอาจจะขอให้ นายกเนี่ยออกคำสั่งให้ตัวเองนะไปสอนแทนครู ในสถานศึกษานั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บชั่วโมงเอา แล้วก็เก็บระยะเวลาเอาตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่จริง ๆ มันก็เป็นเรื่องยากแหละครับ มันก็เป็นเรื่องยากอยู่ แต่ว่า มันถาม ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ครับ ขอแค่คุณนะมีใบรับรองจากสถานศึกษานะครับ ว่าคุณนะ มีประสบการณ์สอนมาแล้วสองปีนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่า ข้อ หกจุดห้า ครับ ผู้ขอโอนย้ายต้องไม่อยู่ระหว่างการทดลองปฏิบัติราชการ หรือเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้ม เป็นระยะเวลา สอง ปีก่อนดำรงตำแหน่งครูอ่าโอเคครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ในระหว่างการทดลองงานนะครับ อย่างเช่นเราได้ไปบรรจุไปในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะฮะ เรายังอยู่ในช่วงทดลองงานเนี่ย ไม่ถึงทดลองงานของเราจะมี หก เดือนนะครับ หก เดือนนะครับ แล้ว ถ้ายังไม่ถึง สอง ปีเนี่ยก็ยังไม่สามารถย้ายได้ นะครับ ถ้าอยู่ในช่วงทดลองงานอยู่ก็ไม่สามารถย้ายได้ แล้วต้องอยู่ให้ครบ สอง ปีก่อนเราถึงสามารถย้ายได้นะครับ ในเกณฑ์ปัจจุบัน นะครับผม เพราะว่าการย้าย การย้ายไปเนี่ยหรือว่าการ ขึ้นบัญชีเนี่ยก็ประมาณ สอง ปีอ่าก็ สอง ปีอยู่แล้วนะครับผม ถึง ไม่ว่าคุณจะย้ายไปไหนเนี่ยก็คือ ต้องอยู่ที่เดิมครบ สอง ปีก่อนถึงจะย้ายไปได้นะครับ โอเคครับ ส่วนข้อ หกจุดหก ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเทศบาลที่รับโอนย้ายนะต้องสั่งให้ได้รับเงินเดือนในขั้นเดิม ในกรณีที่อัตราเงินเดือนในขั้นเดิมไม่มีกำหนดอยู่ในอันดับนั้น ก็ให้ได้รับ เงินเดือนในอันดับขั้นใกล้เคียงแต่ไม่สูงกว่าเดิม และต้องไม่สูงกว่าขั้นสูงของอัตราเงินเดือนตามตำแหน่งด้วย กรณีนอกเหนือจากนี้ก็ให้เสนอกกลางเป็นการพิจารณาครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยครูของอปทเนี่ยรับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นนักวิชาการศึกษาอยู่หรือว่าตำแหน่งอื่นนะครับ มีเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่น ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยถ้าครูยังรับเป็นขั้นอยู่นะครับ ก็จะไปเทียบขั้นกันนะครับ แล้วก็ให้ได้รับในอัตราที่ใกล้เคียงแต่ไม่สูงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครูรับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าคุณมีเงินเดือนอยู่ สองหมื่น ก่อนย้ายไป สองหมื่น คุณก็ไปกินเงินเดือนครูอยู่ที่ สองหมื่น เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการตัดลดลงแล้วก็ไม่มีการเพิ่มขึ้นให้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนข้อ หกจุดเจ็ด ก็ไม่มีอะไรมากครับ กรณีที่รับโอนย้ายบุคคลมาบรรจุแต่งตั้งดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยให้เทศบาลสั่งให้มีการเตรียมของพัฒนา อย่างเข้มนะครับ ผมเป็นระยะเวลา สอง ปีสำหรับ เทศบาลที่รับโอนย้ายบุคคลมาและบรรจุแต่งตั้งให้ได้รับให้ได้รับตำแหน่งครู ให้สั่ง มีการพัฒนาระหว่าง ประจำการภายในเป็นระยะเวลาหกเดือนนับแต่วันโอนย้ายโอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสายทั่วไปนะครับที่โอนย้ายไปเป็นครูผู้ช่วยแล้วก็ต้องมีการ ประเมินอย่างเข้มอยู่แล้วนะครับสองปีนะครับผมตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม อ่า ข้อ หกจุดแปด ครับกรณีการโอนย้ายจากผู้ดำรงตำแหน่งสายงานที่หนึ่งหรือสองหรือเทียบเท่าให้เป็นดำรงตำแหน่งในสายงานที่เริ่มต้นจากสามต้อง มาจากบัญชีการสอบแข่งขันสอบคัดเลือกหรือ คัดเลือก ได้ที่มีเหตุพิเศษเท่านั้นครับผมตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็คือเป็นถ้าคนจะโอนย้ายมาในดำรงตำแหน่งนี้ได้เนี่ยจะต้อง อ่ามาจากบัญชี ผู้สอบแข่งขันได้หรือสอบคัดเลือกนะครับผมหรือคัดเลือกในกรณีพิเศษเท่านั้นนะครับโอเคครับผมก็คือ กล่าวโดยสรุปเลยก็คือว่า อันดับแรกนะครับ เขาไม่ได้ระบุไว้ว่านักวิชาการศึกษา ย้ายไปเป็นครูเทศบาลได้อย่างเดียวนะครับตรงนี้เขาไม่ได้ระบุไว้นะครับดังนั้น ตำแหน่งไหนก็ได้ครับสามารถย้ายไปเป็นครูเทศบาลได้นะครับ แต่คุณจะต้องมีคุณสมบัติที่ครบนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับ ปลายทางเนี่ยจะต้องมีกรอบอัตรากำลัง ที่มันว่างนะครับแล้วตรงกับ วุฒิเราด้วยนะครับผม อ่าสองเลยนะครับว่าเราเนี่ยไม่มีลักษณะต้องห้ามใดๆทั้งสิ้นนะครับสาม เรานะจะต้องมีวุฒิปริญญาตรีทางการศึกษาครับหรือว่าวุฒิครูนะครับผมแล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพครูด้วยนะครับและ จะต้องตรงสาขาด้วยตรงเอกที่เราจะต้องไปสอนด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าปลายทางรับ เอกภาษาไทยแต่เราจบคณิตศาสตร์มาเนี่ยเราไปไม่ได้นะครับเราจะต้องจบภาษาไทยนะครับผมตรงนี้นะฮะแต่ถ้าปลายทางรับคณิตศาสตร์เรามีวุฒิครูมีใบประกอบวิชาชีพและเอกตรง ตามความต้องการด้วยก็คือคณิตศาสตร์เราสามารถไปได้ครับอ่าและ ต่อไปก็คือคุณจะต้องมีใบรับรองประสบการณ์สอนนะครับ ประสบการณ์สอนจากสถานศึกษาใดก็ได้นะครับ มาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีนะครับไม่น้อยกว่าสองปีนะครับตรงนี้ถ้าเป็นครูอัตราจ้างมาแล้ว นะครับ คุณจะต้องให้ผอ.รับรองมาด้วยถ้ามีสัญญาจ้างก็ยิ่งดีครับเป็นหลักฐานว่าเราเคยผ่านการจ้างงานมาแล้วแล้วก็มีประสบการณ์สอนจริงนะครับแต่ถ้าใครจบมาแล้วไม่เคยผ่านการสอนมาเลยไม่เคยเป็นครูอัตราจ้างมาเลยไม่เคยเป็นครู ทำงานอะไรมาเลยเนี่ยตรงนี้เราก็ ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์นะครับผมอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะไม่ได้ เป็นครูอัตราจ้างอยู่ในสวทเราอาจจะเป็นครูจ้างเหมาหรือว่าเป็นพนักงานจ้างแต่ว่าทำหน้าที่ครูเนี่ยอยู่ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับไปขอให้ สถานศึกษาเนี่ย โรงเรียนนั้นน่ะออกเป็นใบรับรองประสบการณ์ให้นะครับผมตรงนี้มันก็เลยสำคัญตรงที่ว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะไม่ค่อยได้มีตรงนี้กันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น คนที่จบมาใหม่ๆเลยเนี่ยแล้ว ไม่เคยผ่านการสอนมาเลยเนี่ยตรงนี้คือจะไม่มีเลยครับประสบการณ์สอน อ่าจะไม่มีสถานศึกษารับรองให้เลยนะครับ ดังนั้น คุณจะต้องมีประสบการณ์สอน และต้องให้ สถานศึกษารับรองมานะครับ ว่าคุณมีประสบการณ์มาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็คือ คุณจะต้องอยู่ที่เดิมนะครับ สมมติถ้าคุณได้บรรจุเป็นนักวิชาการศึกษา นักวิเคราะห์ หรือว่านักทรัพย์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคุณมีวุฒิครูอยู่เนี่ย คุณจะต้องอยู่ที่เดิมก่อนอย่างน้อยนะครับสองปีนะครับ คุณคุณถึงจะย้ายไปได้นะครับ ไม่ว่าจะไปย้ายไปเป็นสายงานครูหรือคุณจะย้ายไป ดำรงตำแหน่งเดิม แต่ว่าต่างอปทตรงนี้ก็ ค่อยย้ายได้นะครับสองปี นอกจากมีเหตุพิเศษเท่านั้นนะครับ เหตุพิเศษอย่างเช่น พ่อแม่ล้มป่วยแล้วแบบ จะต้องการกลับไปดูแลท่านอะไรอย่างนี้ นะครับผมอันตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีเหตุผลรับรองด้วยนะครับ จะต้องมีใบรับรองอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะฮะ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรมากครับหลักๆนะครับ ส่วนเอกสารการโอนย้ายก็เป็นเอกสารโอนย้าย ปกติเลยครับโอนย้ายปกติเลยนะครับผมที่เพิ่มเติมมาของครูก็จะมีแค่นี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับว่า ต้องไปเช็คคุณสมบัติก่อนว่าครบหรือเปล่า มีใบปริญญาทางการศึกษาไหมมันตรงเอกด้วยไหมใบรับรองอ่า เขาเรียกว่าอะไร ใบประกอบวิชาชีพนี่หมดอายุยังถ้าหมดอายุเนี่ยก็ไปไม่ได้นะครับ จะต้อง ดูให้ดีๆด้วยนะครับ ว่าใบประกอบวิชาชีพเราเนี่ยหมดอายุหรือยังนะครับผมตรงนี้ก็สำคัญนะครับ และถ้าใครผ่านการสอนมาจากโรงเรียนไหนเนี่ยถ้าเกินสองปีก็ไปขอใบรับรอง อ่าให้สถานศึกษานะออกใบรับรองประสบการณ์สอนให้เรานะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คงจะไขข้อข้องใจให้กับหลายๆคนได้แล้วนะครับผมเพราะว่า ผมเชื่อว่ามีครูหลายคนครับที่ สอบในตำแหน่งนักวิชาการศึกษานะครับ แล้วก็อาจจะสอบในตำแหน่งอื่นด้วยนะครับ แล้ว อยู่ไปเนี่ยก็คืออาจจะ วันหนึ่งอาจจะอยากย้ายมาเป็นครูอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะย้ายมาเป็นครูได้หรือเปล่า นะครับผมตรงนี้ผมก็ตอบให้แล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าคุณสมบัติใน ข้อพวกนี้นะครับ ก็คือมันก็ ย้ายไม่ได้นะครับผม ย้ายไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ตรงนี้ก็คงจะให้หลายๆคนนะครับกระจ่างขึ้นแล้วนะครับว่า ถ้าเรามีวุฒิครูอยู่นะครับ โอเคแหละ เรา มีโอกาสย้ายได้แล้วไปประกอบวิชาชีพเรามีไหมหมดหมดอายุยังถ้ายังไม่หมดอายุโอเคเข้าเกณฑ์แล้ว แต่ เรานะ เคยฝึกสอนที่ไหนหรือเปล่าหรือว่าเราเคยสอนที่โรงเรียนไหนหรือเปล่านะครับ ใบประสบการณ์นะครับใบรับรองประสบการณ์สอนสองปีนะครับก็ต้องมีด้วยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับคือสำคัญด้วยนะครับผมอ่าและที่สำคัญกว่า อื่นใดเลยก็คือว่าปลายทางจะต้องรับด้วยนะครับ ปลายทางจะต้องรับคุณด้วยนะครับ แล้วปลายทางจะต้องมีตำแหน่งที่รองรับคุณด้วยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะพูดอะไร ได้ไม่ละเอียดมากมายครับ แต่ก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คนนะครับ เป็นประโยชน์ต่อคุณครูหลาย ๆ คนที่จะอยากย้ายเปลี่ยนสายงานมานะครับเผื่อทำนักพัฒหรือว่าทำนักวิชาการศึกษาไปแล้วเนี่ยเกิด มันไม่ตรงกับที่เรา อยากจะทำงานนะครับ จบครูมาแล้วก็อยากจะสอนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย อ่าทำไปปุ๊บแล้วอยากจะย้ายไปเป็นครูนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือก็ มาดูคุณสมบัติตัวเองเอาไว้นะครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงระเบียบนะครับ ก็คือยังสามารถ ย้ายได้แล้วก็ยังใช้เกณฑ์ตัวนี้อยู่นะครับผม แต่ในอนาคตจะมีเกณฑ์จะออกเกณฑ์ตัวไหนมารับรองไหมอาจจะง่ายกว่าเดิม หรืออาจจะยากกว่าเดิมตัวนี้เราก็ไม่สามารถดูได้นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือว่า ทำ วันนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ ให้ได้เป็น ให้สอบผ่านท้องถิ่นก่อนนะครับผมอนาคตก็ค่อยมาว่ากันว่าอยากจะย้ายมาสายงานครูหรือเปล่านะครับผม อ่าวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่เตรียมพร้อมสอบท้องถิ่นอยู่เนี่ย ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ